หาตัวเองให้พบ พบตัวเองให้ได้ ใช้ตัวเองให้คุ้ม คุมตัวเองให้อยู่ รู้ตัวเองให้จริง ชีวิตก็เหมือนดั่งเทียน ถูกจุดขึ้นมาเพื่อรอวันดับ ชีวิตเราเกิดมาคนเดียวก็ไปคนเดียว อย่าคาดหวังอะไรจากใคร สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ตัวเราเอง อยู่ที่การดำเนินชีวิต เราไม่ต้องแก้ดวงแก้กรรมหรอก ให้แก้เพียงพฤติกรรมของเราก็พอ เพชรดีให้ดูที่เหลี่ยม ผ้าดีให้ดูที่ลาย ดอกไม้ดีให้ดูที่สี คนดีให้ดูที่การกระทำ พรุ่งนี้กับชาติหน้าไม่รู้ว่าอะไรจะมาถึงก่อนกัน มันเร่งสะสมบุญกุศลกันเถิด เพราะอย่างน้อยเวลาตายบุญจะได้ส่งให้ไปที่ดีๆ มนุษย์เราไม่ได้เกิดมาเพื่อหาความหมายของชีวิต แต่เราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตให้มีความหมาย